สบายดีพี่น้องพบกับซองเบาคงเนาะพี่น้องสบายดีปีใหม่เด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็ยังอยู่ในช่วงปีใหม่อยู่เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เบาคงก็สิพาพี่พาน้อง มาชม วิถีชีวิตพี่น้องทางชนบท ฝั่งลาวพี่น้องทาง บ้านเมืองนะ ทางนี้ยังหนาวอยู่พี่น้องยังดังยังผิงไฟอยู่ ทางนี้เฮ็ดหยังกันเนาะทาง ทางนี้ยังใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมพี่น้องเอ้ย บางบ้านก็ยังตำข้าวมืออยู่พี่น้องเดี๋ยวบ่คงสิพาไปเบิ่งเต่านะพี่น้องเมือง วิระบุรีนะพี่น้องแขวงสะหวันนะเขต พาชมวิถีชีวิตนะพี่น้อง ตำข้าวพี่น้องเห็นสาวส่ำน้อยตำข้าวเดี๋ยวพาไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ ย่างขึ้นไปเลยพี่น้อง นี่เป็นบ้านตามริมทางถนน ไปเลยพี่น้อง อืม ตำข้าวเนาะ มีผัดข้าวนะพี่น้อง ของชาว ลาวเทิงเนาะ อืม เบิ่งพี่น้องเพื่อเพื่อจะได้กินข้าว นะลองตำดูละ เบิ่งเพิ่นตำมาพี่น้องบ่มีกสีข้าวเพิ่นเม็ดใหญ่ๆ อืมพี่น้อง เอ่อเพื่อสิได้อะไรก็มาพัดอีกพัดด้วยร้อย มันดูมันดูเพิ่นพัดอย่างนี้แล้ว เม็ดข้าวใหญ่ๆ พัด นี่พี่น้อง อืมแล้วแกมันก็ร่นมาพี่ อืมอืมเพื่อจะได้กินนะพี่น้อง เป็นบ้านอยู่บนดอยนะพี่น้องเนาะ แต่ก็มีไฟฟ้าเข้าอยู่เป็นบางหลัง บางหลังก็บ่ได้เข้า เป็นจั่งใดพี่น้องเบิ่งแล้ว ยังใช้แบบ ตำเอาเนาะพี่น้องเนาะ เข้า แต่ว่าคิดคิดเห็นตอนบ่าวโค้งยังน้อยก็ประมาณนี้แหละพี่น้องตำเอา นี่มาเบิ่งครกอีกอันหนึ่งพี่น้องย่างมาเห็นอีกอันหนึ่ง เป็นครกดินเนาะอันนี้ นี่พี่น้องแต่หากสงสัยสิยาตำเลยแหละ อืมครกดินเนาะพี่น้อง เป็นบ้านอยู่บนเขาเลยพี่น้องเอ้ยบนเขาบนดอย โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ พอสำนี้แล้วพี่น้องเนาะพ้อกันใหม่คลิปหน้า ว่างๆบ่คงก็สิค่อย ทยอยลงเนาะยัน F เอฟ ซี ลืมเบิดสงสัย เอฟ ซี สิลืมบ่คงแหละเนาะ ว่าบ่ได้ลงนานเนาะพี่น้อง มาแต่ไปพี่น้องเนาะ ไปเรื่อยๆพี่น้องบ่มีเวลาถ่ายคลิปจ้ะ <coughs> หาเงินหาทองพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี